ขยอกร วอนไหว พระไตรรัตน์ น้อมมนัสบูชา มหาศาล คารวะ พระองค์ผู้ทรงญาณพระองค์ท่านจอมปราชญ์พระศาสดา
คารวะพระธรรม เป็นคำสอนทุกวักตอนพระธรรมมาเลิศล้ำค่า เราเลื่อมใสในธรรมพระสัมมา ต่างศึกษารู้ชอบประกอบด
คารวะพระสงฆ์ทรงสิกขา
ี
ต่างศึกษา พระธรรม นำวิธี ต่างศึกษาธรรมาโนประชาชีพระสงฆ์นี้เปรียบว่าเนื้อนาบุญ
คุณ บิดามารดอนขอวอนไหวพระคุณไทยเอื้อเฟื้อกอบเกื้อหนุน ลูกนี่ขอน้อมนบ เคารพคุณ ขอเถิดทูลเนื้อก้าวเลี้ยงเรามา
ขอเคารพครูบาและอาจารย์ขอเคารพครูบา และอาจารย์เพราะว่าท่านได้ฝึกการศึกษา ให้ศิษย์นี้เรียนดี มีวิชา ก็นับว่าเป็นครูผู้แนะนำ
ขอเคารพราชา ขอเคารพราชา องค์มหากษัตริย์ปกครองราชทั้งหลายในสยามนับว่าเป็นประมุข ทุกพระนามพระเลิศล้ำบุญญา บารมี
ขอพระคุณทั้งหลาย ขอพระคุณทั้งหลายที่ได้กล่าวช่วยปกป้องเสียงกล่าวให้ศิษย์นี้ขอลาภยศสรรเสริญเจริญ ให้ทุกท่านโชคดีมีสุข ทุกคำ คืน น